สวัสดีครับผมอาจารย์ Mahakit Lerdcheewanan นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับ Violin from Home นะครับสื่อการสอนไวโอลินที่ทุกคนสามารถเรียนที่ไหนก็ได้เวลาไหนก็ได้ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการเล่นที่ปลายโบนะครับเล่นอย่างไรให้มีน้ำหนักนะครับ หลายคนอาจจะมีปัญหานะครับว่าพอเล่นถึงส่วนของปลายโบแล้วเนี่ยทำไมเสียงเราดูอ่อน หรือว่าเสียงเราดูไม่มีน้ำหนักทำไมเสียงมันไม่ หนักแน่นแข็งแรงเหมือนเราเล่นช่วงกลางโบหรือโคนโบนะครับวันนี้เราจะมาดูนะครับว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นและวิธีแก้เป็นอย่างไรบ้างครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราต้องมาทำความรู้จัก โบของเราก่อนนะครับว่าแต่ละส่วนเนี่ยน้ำหนักมันเป็นยังไงและธรรมชาติของมันเป็นยังไงนะครับถ้าเกิดสมมติว่าเราหาจุด balance นะครับหรือจุด fulcrum เนี่ยของโบเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ ช่วง ค่อนไปทางโคนโบมากกว่านะครับกลางๆแต่ค่อนมาทางโคนโบมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นฝั่งเนี้ย มันจะหนักกว่าปลายโบแน่นอนใช่ไหมครับเพราะมันมีส่วนของ frog ด้วยมีส่วนของสกรูที่อยู่ตรงท้ายโบตรงนี้ด้วยนะครับทำให้โบฝั่งนี้เนี่ยมีน้ำหนักมากกว่าเพราะฉะนั้นการเล่นที่โคนโบนะครับตรงนี้มันจะมีน้ำหนักโดยธรรมชาติที่มาจากตัวโบนะครับแต่พอเราเล่นลงไปถึงปลายโบปุ๊บตรงนี้นะครับน้ำหนักมันหายไปนะครับน้ำหนักตรงนี้เนี่ยมันก็ทิ้งลงไปที่พื้นใช่ไหมครับแล้วพอเราเล่นปลายโบเล่นลงมา ถ้าเราไม่manipulate นะครับทำอะไรเลยเนี่ยเสียงมันจะเบาลงโดยธรรมชาตินะครับโบลง เห็นไหมครับถ้าเกิดเราปล่อยลงมาเรื่อยๆ แล้วการที่ปลายโบของเราเบากว่าส่วนอื่นๆนะครับมันจะเอฟเฟกกับการเล่นของเราเพราะว่า โดยทั่วไปเนี่ยเราควรจะเล่นเสียงให้ได้เท่ากัน ทั้งส่วนโบนะครับไม่ว่าจะเป็นตรงไหนเนี่ยเราควรจะสามารถทำเสียงให้เท่ากันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นโคนโบ กลางโบนะครับ จนถึงไปกระทั่งปลายโบเนี่ยเสียงก็ควรจะต้องมีความเท่ากันนะครับ ไม่ควรจะเบาลง แล้วพอโบขึ้นก็ดังขึ้น เห็นไหมครับแต่เราจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้มันเป็นอย่างนี้ครับ อย่างแรกนะครับเวลาที่เราเล่นไปถึงปลายโบเนี่ยเราอาจจะต้องเพิ่มน้ำหนักลงนิดนึงนะครับไปที่ปลายโบให้คิดเหมือนกับว่าเราหมุนลูกบิดประตูนะครับโดยใช้มือขวาของเราเนี่ยสมมติว่าเราเล่นจากโคนโบไปนะครับเราจับโบถูกต้อง posture ถูกต้องนะครับ เล่นลงไป จากนั้นเราค่อยๆเพิ่มแรงนะครับโดย รู้สึกเหมือนกับว่าเราหมุนลูกบิดประตูโดยใช้มือขวานะครับหมุนไปทางด้านซ้ายหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ นะครับแล้วปลายโบมันจะมีน้ำหนักมากขึ้น นะครับวิธีนี้ก็จะเป็นการเพิ่มน้ำหนักให้ส่วนของปลายโบให้เท่ากับโคนโบมากขึ้นนะครับ อย่างที่2นะครับคือการ เอียงองศาหางม้านะครับเวลาที่เราเล่นโคนโบเนี่ยหางม้าจะหันเข้ามาหาตัวจะเอียงเข้ามานิดนึงนะครับเพื่อเสียงมันจะได้ไม่หนักมากเกินไปนะครับ นะครับแล้วพอไปถึงกลางโบเนี่ยเราเริ่ม เอียงให้มันเต็มมากขึ้นนะครับก็จะเป็นหางม้าที่เริ่มเต็มแล้วครับตรงกลาง นะครับเริ่มเต็มแล้วพอไปถึงปลายโบเนี่ย เราเอียงออกเพียงเล็กน้อยนิดเดียวนะครับไม่เยอะเลย แล้วน้ำหนักเราจะรู้สึกว่าเราสามารถควบคุมน้ำหนักของปลายโบได้รู้สึกว่า tension ของโบส่วนปลายโบเนี่ยมันดีขึ้นแล้วเราสามารถเล่นให้น้ำหนักมันเท่ากันได้นะครับ มันจะรู้สึกว่ามันง่ายมากขึ้นถ้าเราเอียงเล็กน้อยนะครับเอียงหันหางม้าออกจากตัวเพียงเล็กน้อยนะครับมากน้อยแค่ไหนเนี่ยแต่ละคนอาจจะต้องไปลองดูนะครับว่า ทำยังไงเรารู้สึกสบาย relax แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องนะครับ พอเราเล่นไปถึงปลายโบนะครับ ขากลับขึ้นมาเนี่ย เอียงกลับมาได้เลยครับหางม้าหันเข้ามาหาตัวเพียงเล็กน้อยได้เหมือนเดิมเลยครับ เพราะว่าโบขึ้นเนี่ยมันจะมี crescendo โดยธรรมชาติอยู่แล้วครับเพราะว่าจำตอนต้นได้ไหมครับว่าพอเราขึ้นมาโคนโบปุ๊บ นะครับน้ำหนักมันจะมากขึ้นเพราะว่าโคนโบมันจะหนักกว่าปลายโบนะครับสองเรื่องที่อาจารย์ได้พูดไปนะครับก็ให้นำมาซ้อมรวมกันนะครับเวลาซ้อมเนี่ยอาจจะแยกนะครับแต่ตอนที่เวลาเราเอามาใช้จริงเนี่ยต้องใช้ร่วมกันนะครับถึงจะได้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับ จริงๆก็มีอีกหลายเรื่องหลายวิธีนะครับที่เราจะสามารถช่วย balance หรือว่าเติมน้ำหนักส่วนปลายโบเราได้เนี่ยแต่อาจารย์อาจจะไม่ได้พูดถึงนะตอนนี้นะครับก็อาจจะขอโฟกัสเฉพาะ2เรื่องนี้นะครับก็คือเรื่องของน้ำหนักปลายโบที่เราจะต้องเพิ่มน้ำหนักนะครับหรือว่าบางคนอาจจะใช้คำว่ากดนะครับยังไงก็ตามเนี่ยก็คือน้ำหนักที่ปลายโบเนี่ยมันจะมากขึ้นนะครับอย่างที่2คือการเอียงโบนะครับเพื่อใช้หางม้าเนี่ยองศาของหางม้าเนี่ยให้เป็นประโยชน์นะครับ ฝากทุกคน subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีวิดีโอใหม่ๆมาจะได้รับการแจ้งเตือนนะครับแล้วก็ฝากไลค์นะครับฝากแชร์แล้วก็คอมเมนต์ได้นะครับมีคำติชมอะไรต่างๆหรือคำถามเนี่ยก็สามารถถามอาจารย์ได้เหมือนกันนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ